กฉันไปเจอรูปนี้มา สรุปคือพุดตานต้องถวายตัวจริงๆหรอ เรื่องราวการถวายตัวของพุดตานไปรุ้นกันในละครนะคะทุกคน แต่ทางนี้สงสัยนิดนึงค่ะว่าทำไมเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องถวายตัวให้กับพระเจ้าแผ่นดินต้องแต่งหน้าแบบนี้คือเห็นหลายเรื่องมากนะคะ นอกจากละครเรื่องพรหมลิขิตมีใครสงสัยเหมือนฟิล์มไหมคะ มาค่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง ตามคติความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยนะคะ มีความเชื่อกันมาว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบดังองค์สมมุติเทพค่ะ ซึ่งองค์สมมุติเทพนั้นนะคะ ก็คือพระนารายณ์ค่ะที่จุติลงมาเกิดยังโลกมนุษย์นะคะ เพื่อมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรค่ะ ดังนั้นเหล่าสตรีที่มาเป็นพระมเหสีมาเป็นพระสนมเนี่ยก็เปรียบเหมือนนางฟ้าเทพธิดาต่างๆค่ะ ที่ตามลงมาจุติบนโลกมนุษย์เหมือนกันเพื่อที่จะคอยปรนนิบัติรับใช้พระองค์ค่ะ ซึ่งนางฟ้าหรือว่าเทพธิดาต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะถูกพรรณนาว่าจะต้องมีผิวขาวนวลค่ะคิ้วโก่งดังคันศรแล้วก็ผมดำค่ะ ปากก็จะต้องเป็นสีแดงชาตินะคะ ซึ่งเป็นสีแดงแบบนี้ ซึ่งลักษณะที่พรรณนามาทั้งหมดนะคะ ก็คือความงามในอุดมคติของเหล่านางฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มักจะเห็นภาพวาดเทพธิดานะคะ ที่มีลายเส้นโบราณโบราณตามจิตรกรรมฝาผนังตามวัดวาอารามต่างๆ นอกจากนี้นะคะ การทาตัวสีขาวแล้วก็การทาหน้าสีขาวเนี่ยก็เพื่อให้เห็นชัดค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้านะคะ ทุกคนมันมีแต่เทียนไข เพราะฉะนั้นเวลาที่ถวายตัวจะจุดเทียนไขสักร้อยเล่มมันก็มองไม่เห็นชัดนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลค่ะที่ทำไมเวลาถวายตัวให้กับพระเจ้าแผ่นดินจะต้องแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวแบบนี้ ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังละครซีรีส์หรือว่าอนิเมะกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะเพราะว่าฟิล์มมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยค่ะ